สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Snake Rivals สวัสดีทุกคนเลยนะคะ พี่จุ๋มก็รักและคิดถึงเกมนี้มากเลยนะคะ ใครที่ชอบเล่นเกมนี้นะคะ เหมือนกันก็จะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ ชื่อแต่ละชื่อเราก็จะคุ้นๆกัน อุ้ยอ่ะจ้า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  แย่งเขาไม่ทันเลยพี่จุ๋ม สำหรับใครที่ดูพี่จุ๋มเล่นแล้วนะคะ อยากคิดอยากจะโหลดมานะคะ ก็โหลดมาเล่นเลยนะจ๊ะ ชื่อเกม Snake Rivals เป็นเกมที่สนุกสนานแต่งตัวภาพสีสันสดใสมาก แล้วก็มีของรางวงรางวัลนะคะ มีของให้เก็บ แม่ลงแม่เหล็กนะคะ ที่หนึ่งก็คือเราจะ เอ่อ ที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้ใส่มงกุฎสุดสวย ใครที่ใส่มงกุฎก็จะสง่างามมากเลยนะคะ พูดน้อยจ้า พูดน้อยค่ะ เอาอีกแกตายอีกแล้วพี่จุ๋ม โอ้ กุ้งหรือเปล่าเนี่ย ตัวกุ้งหรือเปล่าจ๊ะ เราต้องเอาพกแม่เหล็กไปด้วยนะจ๊ะ ใหญ่ๆเลย แม่เหล็กดูบเลยพี่จุ๋ม ไม่ไหวแล้ว ตัวใหญ่ช้ามากเลย Yes โอ้ยเยอะจ้ะพี่จุ๋มไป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  แหมมาแย่งเราอีกที่หนึ่งเนี่ย เห็นไหมคะที่หนึ่งได้ใส่มงกุฎน่ะ สวยงาม ตัวนี้ที่ฆ่าเราเมื่อกี้ใช่ไหมใช่ไหม เอออย่าอย่าอย่า อย่าค่ะอย่า สถานการณ์เราเหมือนจะเป็นรองนะคะ เราก็อย่าไปสู้เขามากนะคะบิดบิ้วบิดบิ้ว นี่
เดี๋ยวตัวเองอัดเสร็จแล้วตัวเอง
โอ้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 หลบทันนะคะ
ต้องให้คิวก็เลยนะ
เรายังไม่ถึง หนึ่งพัน โอ้ที่หนึ่งไปที่
เจ็ดหมื่นแล้วพี่จุ๋มโอ้เจ็ดหมื่นแล้ว ก็หวังว่าสักวันเขาคงจะอยู่ได้ไม่นาน เราก็จะสวมรอยเลย แล้วเขาตายกันหมดแล้วจุ๋มที่หนึ่งได้หกพันคะแนนอะได้อันดับหนึ่งอะงงมาก
เฮ้ย <laughs> ตกใจแรงมากพี่จุ๋มโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการ subscribe และรับชมนะคะ ช่อง Jume Awesome ขอบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ